สวัสดีทุกคนสวัสดียามเช้า มาซื้อข้าวต้มอาหารเช้า อันนี้เขาเรียกข้าวต้มยวนในป้า
จ้าข้าวต้มยวน
อันนี้ป้าโอเองจ้ามีขนมโคกโบราณเนาะ
ขนม
ขายทุกเช้าเลยจ้า ขนมโคกสู
เหลืออยู่กล่องเดียวลูกค่ะมันไก่
ตรโบราณ นี่
สวัสดีครับ
ยังสวยเลยจ้ะ
ได้เลย
ตอนนี้มา ตื่นแต่เช้าเลยมาซื้อขนมโคก ป้าแกขายทุกเช้าจ้ะ มีแกงมีขนมโคก มีส่งตามบ้านเลยเนาะป้าเนาะ
มีทุกอย่างมีผัดหมี่
ผัดหมี่
ขอบคุณค่ะ
มีแกงมีผัดหมี่มีพะโล้
มีข้าวต้ม
อันนี้เขาเรียกข้าวต้มยวนเลยป้า
ข้าวต้มยวน
หนูชอบไปกินกาลันนะอร่อย
อร่อย
สูตรดั้งเดิม มีทั้งสีขาว
สีขาวสีดำข้าวสีขาวไก่
สีดำ แล้ว แล้วแต่คนชอบนะ วันนี้หนูจะไปเก็บขี้เหล็ก ก็ยะหนา
ยังไม่ได้แกง
ก็เลย
ยังไม่ได้แกงเลย
ตื่นแต่เช้าก็เลยได้มาซื้อ20 บาทขนมครกสูตรโบราณหิวหิวเดี๋ยวป้า
อยู่เมืองนอกจะได้กินตรงไหนล่ะ
โอ้มันได้กิน กี่บาทป้า
40
40 บาท
จะไปส่งไม่ได้สาย
ดูจะส่งไม่เป็นไง
โหลจ้า อ้าวไม่เห็นสั่งเลยมีแต่กับข้าวก็ไอ้ข้าวมันไก่หมดแหละ
อันนี้ก็บ้านป้าอีกหลังหนึ่งแกทำกับข้าว ดั้งเดิมโบราณ อุ้ยมีอันนั้นด้วย แตงไทย
ใช่ไหม
หนูเอาถุงหนึ่งป้า มีทุกอย่าง
ทำไมไม่หาเราหมด
แฟนหนูติดโควิดเขาไม่อยากกักตัวป้า ไม่มีหลายอย่างเลย กักตัวมันอยู่แต่ในห้องอึดอัดแกเลยไม่อยากมา มีขายหลายอย่าง ใครมาผ่านมาตอนเช้าแวะอุดหนุนได้เด้อ ชีวิตยามเช้าก็มีการตักบาตรตอนเช้าเนาะ นาก็ตักบาตรแต่เช้า ชีวิตยามเช้าของหมู่บ้านแซร์ออจ้ะ อันนี้
นะวันนี้
วัยรุ่นสร้างตัวนะ ขายหมูนะครับ ไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพให้มันเหนื่อย
ครับผม
มาขายหมูตรงนี้เรานี่
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
นี่ฮะลูกค้ากำลังจะมาฮะ
ลูกค้ากำลังจะมาครับขายดีทุกวัน
รอรีวิวสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ไม้ละ5 บาท
เดี๋ยวเลยครับ
เท่าไรหนู เท่าไรคะ
เจ็ดไม้ ตลาดนัดเอ้ยตลาดนัดตลาดเช้าแซออเนาะ ความคึกคักแม่ค้าก็ไปขายแล้วผู้ช่วย
หมูปิ้งสูตรโบราณของยายนมฮะ
ดูสิ สูตรปิ้งสูตรโบราณครับ
โดนนี่แหละเนาะยายเนาะ
นี่ ไปรุ่นเขาครับ
ครับ ครับ
ไปแล้วคลิปนี้ไปแล้วเด้อไปหาเก็บขี้เหล็กก่อนบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ